สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรในช่วงรอบค่ำวันนี้นะครับ ก็ต้องเรียกว่าหนักนะครับในช่วงบ่ายที่ผ่านมาแล้วก็ที่สำคัญในช่วงคืนนี้ ค่ำคืนนี้ถึงเช้าพรุ่งนี้ยังคงต้องเตรียมรับมือในส่วนของพายุฝนฟ้าคะนองนะครับในรูปแบบพายุฤดูร้อนต่อเนื่อง ถ้าเรามาเช็คในส่วนของกลุ่มเมฆฝนนะครับในช่วงรอบหัวค่ำนี้ ก็จะมีกลุ่มพายุฝนฟ้าคะนองเป็นจำนวนมากนะครับ โซนทางด้านอีสานตอนบนประกอบไปด้วยจังหวัดเลย จังหวัดหนองบัวลำพู อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ ขอนแก่นนะครับ แล้วก็ทางด้านอีสานตอนใต้ อุบลราชธานี อำนาจเจริญนะครับ ยโสธร แล้วก็ทางด้านร้อยเอ็ด ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ แล้วก็นครราชสีมานะครับ ที่กำลังมีกลุ่มฝนฟ้าคะนองอยู่ในช่วงรอบค่ำนี้ ในขณะเดียวกันโซนทางด้านภาคตะวันออกนะครับ จังหวัดสระแก้ว ปราจีนบุรี ระยองนะครับ แล้วก็ทางด้านฉะเชิงเทราบางส่วนมีกลุ่มเมฆฝนปกคลุมนะครับ ในส่วนของโซนภาคเหนือ จังหวัดพิษณุโลก อุตรดิตถ์นะครับ จังหวัดแพร่มีกลุ่มเมฆฝนปกคลุมนะครับ แล้วก็รวมทั้งจังหวัดตาก ต่อเนื่องมายังภาคกลางนครสวรรค์นะครับ นครสวรรค์ สุโขทัย อุทัยธานีนะครับ กาญจนบุรี แล้วก็ต่อเนื่องมายังราชบุรี เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์นะครับ ที่มีกลุ่มเมฆฝนปกคลุมเป็นจำนวนมากในช่วงรอบบ่ายรอบหัวค่ำนี้นะครับ ภาคใต้ฝั่งนี้นะครับระนอง พังงา ภูเก็ตนะครับ ก็ จังหวัดสงขลายะลา แล้วก็นราธิวาสมีกลุ่มเมฆฝนปกคลุมเป็นจำนวนมากนะครับ แล้วก็เมื่อมาดูในส่วนของเรดาร์ฝนในช่วงประมาณ 17-18 นาฬิกานี้นะครับ จะเห็นกลุ่มเมฆฝนกลุ่มฝนเป็นจำนวนมากนะครับ ทางด้านตอนบนอีสานตอนบนจังหวัดเลยบางส่วน หนองบัวลำพูบางส่วนนะครับ แล้วก็จังหวัดอุดรธานี จังหวัดหนองคาย จังหวัดบึงกาฬ สกลนคร นครพนมบางส่วนนะครับ แล้วก็ต่อมายังกาฬสินธุ์ขอนแก่น ร้อยเอ็ด มหาสารคามนะครับ ชัยภูมิ นครราชสีมา แล้วก็บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษนะครับ อุบลราชธานี อำนาจเจริญนะครับยโสธร และก็ร้อยเอ็ดบางส่วนนะครับ นี่คือกลุ่มฝนในโซนทางด้านภาคอีสานในช่วงหัวค่ำนะครับ ส่วนภาคเหนือจังหวัดตากนะครับ จังหวัดตากแล้วก็พิษณุโลก แล้วก็อุตรดิตถ์แพร่นะครับ ต่อเนื่องมายังภาคกลางนครสวรรค์ อุทัยธานี แล้วก็ทางด้านกาญจนบุรีนะครับ ราชบุรี ตะวันออกนี่จะเป็นทางด้านสระแก้ว ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทราบางส่วนนะครับ แล้วก็จันทบุรีบางส่วน นี่คือกลุ่มฝนในช่วงรอบค่ำนะครับ แล้วก็โซนทางด้านภาคใต้จะเป็นระนอง พังงา แล้วก็กระบี่บางส่วน ส่วนโซนภาคใต้ด้านล่างก็จะเป็นสงขลานะครับ ยะลา แล้วก็นราธิวาส แล้วก็ปัตตานีบางส่วนนะครับ นี่คือกลุ่มฝนที่หนักขึ้นในช่วงรอบ หัวค่ำนี้นะครับ ที่สำคัญมีต่อเนื่องทั้งคืนวันนี้จับตาดูในส่วนของกลุ่มฝนทั้งคืน แล้วก็เมื่อมาดูในส่วนเรดาร์จากกรมอุตุนิยมวิทยาเช็คเป็นรายอำเภอในช่วง 17-18 นาฬิกานะครับ อำเภอเมืองจังหวัดเลย อำเภอม่วงจังหวัดเลยมีฝนนะครับอำเภอสุวรรณคูหาอำเภอน้ำโสมอุดรธานี นากลางหนองบัวลำพูนะครับแล้วก็อำเภอเมืองหนองบัวลำพู แล้วก็ อำเภอกุดจับอุดรธานีนะครับบ้านผืออุดรธานีอำเภอเมืองหนองคายนะครับอำเภอสะไครหนองคายอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีสร้างคอมอุดร อำเภอบ้านดุงอุดรธานีนะครับอำเภอบ้านม่วงสกลนครอำเภอเจริญศิลป์ อำเภอวานรนิวาส อำเภอสว่างแดนดินสกลนครวาริชภูมิพังโคน แล้วก็อำเภออากาศอำนวย อำเภอเมืองสกลนครนะครับอำเภอกุดบาก อำเภอภูพานอำเภอคำม่วงกาฬสินธุ์อำเภอสามชัยกาฬสินธุ์นะครับอำเภอวังสามหมอ อำเภอหนองกรุงศรีนะครับอำเภอสหัสขันธ์ อำเภอเมืองกาฬสินธุ์นะครับอำเภอยางตลาดอำเภอห้วยเม็ก อำเภอเมืองมหาสารคามอำเภอโกสุมพิสัยนะครับมหาสารคามอำเภอกุดรัง อำเภอเมืองร้อยเอ็ดอำเภอเชียงขวัญร้อยเอ็ดนะครับ อำเภอสุวรรณภูมิร้อยเอ็ดอำเภออาจสามารถ แล้วก็ต่อเนื่องมาเสนางนิคมอำนาจเจริญอำเภอปทุมราชวงศาอำเภอเมืองอำนาจเจริญพนานะครับแล้วก็ลืออำนาจอำเภอหัวตะพาน แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นอำเภอยางชุมน้อยศรีสะเกษอำเภอเมืองศรีสะเกษอำเภออุทุมพรพิสัยวังหินนะครับปรางกลู่ศรีสะเกษ อำเภอห้วยทับทันอำเภอโพสุวรรณศรีสะเกษอำเภอเมืองจันทร์นะครับอำเภอบุงบูน อำเภอเมืองสุรินทร์นะครับอำเภอกระสัง อำเภอบ้านด่านบุรีรัมย์อำเภอคูเมืองบุรีรัมย์นะครับ อำเภอบ้านกรวดบุรีรัมย์ แล้วก็มัญจาคีรีขอนแก่นโซนนี้นะครับนครพนมศรีสงครามแล้วก็บ้านแพงศรีสงครามโพนสวรรค์ปลาบากนะครับเมืองสกลนครพนานี่คือในส่วนของ กลุ่มฝนชุดใหญ่โซนทางด้านอีสานนะครับเดี๋ยวดูการเคลื่อนตัว ฝนเลื่อนจากตะวันออกไปตะวันตกนะครับเพราะฉะนั้นอำเภอที่อยู่ถัดจากอำเภอเหล่านี้นะครับเตรียมรับในส่วนของฝนชุดต่อไปนะครับต่อเนื่องจาก อำเภอที่ฝนกำลังเคลื่อนตัวไปอยู่นี้นะครับ แล้วก็เมื่อดูเรดาร์ของสกลนครนะครับก็จะมีกลุ่มฝนเมืองนครพนมอำเภอโพนสวรรค์อำเภอกุสุมานอำเภอเมืองสกลนครภูพานกุดบากอำเภอนิคมน้ำอูนพังโคนพนานิคมวาริชภูมิ อำเภอสร้างคอมอุดรอำเภอเพนอำเภอบ้านดุงนะครับอำเภอบ้านม่วง อำเภอโพนพิสัยอำเภอเฝ้าไร่ อำเภอเมืองหนองคายนะครับอำเภอสะไครอำเภอบ้านผืออำเภอเมืองกุดจับอำเภอเมืองหนองบัวลำพูสุวรรณคูหา อำเภออุทุมพรพิสัยศรีสะเกษ เมืองศรีสะเกษนะครับกันทราลมยางชุมน้อยเขื่องในอุบล ม่วง30อุบลราชธานีนะครับลืออำนาจพนานะครับอำเภอปทุมราชวงศาเขมราชอำเภอกุดข้าวปุ้นอุบลอำเภอตราการพืชผลนะครับยางตลาดนี่คือกลุ่มฝนเรดาร์สกลนครนะครับ ถ้าดูการเคลื่อนตัวฝนเคลื่อนตัวจากตะวันตกไปตะวันออกกันนะครับ ถือว่าวันนี้หนักนะครับโดยเฉพาะโซนอีสาน ช่วงบ่ายที่ผ่านมาเกิดพายุฝนฟ้าคะนองในหลายพื้นที่นะครับ ไปดูภาคกลางนะครับเรดาร์ชัยนาทนี่ก็ไม่เบานะครับหนักเลยชุดใหญ่ อำเภออุ้มผางจังหวัดตากนะครับอำเภอคลองลานกำแพงเพชรอำเภอแม่เปิ่นนครสวรรค์อำเภอแม่วงอำเภอชุมตาบงนะครับ อำเภอลาดยาวอำเภอเมืองนครสวรรค์อำเภอก้าวเลี้ยวอำเภอบรรพตพิสัยทับทันอุทัยธานีหนองฉาง อำเภอหนองมะโมงชัยนาทอำเภอบ้านไร่อุทัยธานีด่านช้าง อำเภอหนองปลืออำเภอศรีสวัสดิ์ สังขบุรีทองผาภูมิกาญจนบุรีนะครับไซโยก อำเภอเมืองกาญจนบุรีอำเภอด่านมะขามเตี้ยสวนพึ่งราชบุรีบ้านคาอำเภอหนองยาป้อง แล้วก็อำเภอปากช่องโคราชนะครับวังน้ำเขียว นาดีปราจีนบุรีกบินบุรีนะครับ เกษตรสมบูรณ์ชัยภูมิ แล้วก็นี่นะครับท่าตะโกนครสวรรค์กลุ่มฝนจากภาคกลางน่าจะเคลื่อนตัวไปด้านตะวันออกนะครับอีสานยังคงรอรับฝนต่อนะครับนี่นะครับเคลื่อนตัวจากตะวันตกไปตะวันออกนะครับ จากตะวันตกไปตะวันออกแล้วก็สีเข้มเลยนะครับเป็นลักษณะ สีของพายุฤดูร้อนเลยนะครับทั้งลมและก็ฝน ในช่วงบ่ายที่ผ่านมาหลายพื้นที่ก็เกิดในส่วนของ ความเสียหายจากสิ่งปลูกสร้างนะครับดูโซนภาคเหนือวันนี้ไม่มีฝนนะครับไปยังไม่ถึงภาคเหนือ ดูเรดาร์ของพิษณุโลกนะครับก็จะมีบางส่วนอยู่ที่อำเภอเถินลำปางอำเภอศรีสัชนาลัยสุโขทัยอุ้มผางจังหวัดตากคลองลานกำแพงเพชร อำเภอเมืองนครสวรรค์อำเภอก้าวเลี้ยวโซนนี้นะครับหนองมะโมงชัยนาท หนองขาอย่างอุทัยธานีหนองฉาง อำเภอเกษตรสมบูรณ์ชัยภูมิแก้งคอชัยภูมิเมืองชัยภูมินะครับ เมืองเลยจังหวัดเลยอำเภอนาด้วงอำเภอสุวรรณคูหานะครับ นี่คือกลุ่มฝนโซนทางด้าน เรดาร์พิษณุโลกนะครับ กลุ่มฝนภาคเหนือนะครับ เคลื่อนตัวจากตะวันตกขึ้นไปตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ นี่คือในส่วนของกลุ่มฝนในช่วงหัวค่ำ 17-18 นาฬิกาไปดูเรดาร์สมุทรสงครามนะครับ อำเภอท่าตะเกียบฉะเชิงเทราอำเภอบ่อทองนะครับอำเภอบ้านบึงชลบุรีศรีราชาอำเภอวังน้ำเย็นสระแก้วเขาฉกรรจ์กบินบุรีปราจีนบุรีนะครับนาดีปราจีนบุรีวังน้ำเขียวโคราชปากช่อง มวกเหล็กสระบุรี แล้วก็หนองมะโมงชัยนาทนี่มาเป็นสายเลยด่านช้างสุพรรณบุรีห้วยกระเจากาญจนบุรี อำเภอเมืองกาญจนบุรีนะครับอำเภอสวนผึ้งราชบุรี อำเภอแก่งกระจานเพชรบุรีนะครับ ดูการเคลื่อนตัวของกลุ่มฝนกลุ่มนี้นะครับ ฝนเคลื่อนตัวจากทางด้านตะวัน ออกมาตะวันตกนะครับสลับกับด้านบนนะครับในส่วนของกลุ่มฝนนะครับดูเรดาร์ชุมพรยังไม่เจอกลุ่มฝนนะครับแต่ จะมีกลุ่มฝนอยู่เรดาร์สุราษฎร์ธานีภาคใต้นะครับนี่นะครับ อำเภอคุระบุรีพังงาอำเภอพนมนะครับอำเภอเคียนซาสุราษฎร์ธานีปลายพญากระบี่อ่าวลึกกระบี่อำเภอเมืองกระบี่นะครับ แล้วก็หลังสวนชุมพรบางส่วนนะครับ ตรงนี้จะเป็นห้วยยอดจังหวัดตรัง แล้วก็มาดูในส่วนของภาคใต้ตอนล่างนะครับ อำเภอเบตงยะลา แล้วก็อำเภอกาบังนะครับอำเภอยะหา อำเภอจะแนะนราธิวาสนี่คือกลุ่มฝนนะครับอำเภออ่าวลึกกระบี่ อำเภอเมืองกระบี่นะครับกลุ่มฝนในช่วง รอบหัวค่ำนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวพอเรามาเช็คในส่วนของแนวโน้มเรดาร์ฝนในช่วงค่ำคืนนี้นะครับเดี๋ยวมาดูค่ำคืนนี้ยังคงจับตาดูแนวโน้มการเกิดฝนต่อเนื่องนะครับ ในช่วง 19 นาฬิกา โซนที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนฟ้าคะนองยังคงเป็นฝั่งนี้นะครับอีสานตะวันออกสกลนครนครพนมนะครับ มุกดาหารกาฬสินธุ์ขอนแก่นบางส่วน ร้อยเอ็ด ยโสธรอำนาจเจริญอุบลราชธานีศรีสะเกษ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นเพชรบูรณ์นะครับหนองไผ่วิเชียรบุรีหนองบัวนครสวรรค์ อุทัยธานีหันคาชัยนาทนะครับแล้วก็กาญจนบุรีบางส่วน นี่คือในช่วงประมาณ 19 นาฬิกาวันนี้ ยังคงมีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับแล้วก็โซนทางด้านภาคใต้ จะเป็นชุมพรสุราษฎร์ธานีนะครับภูเก็ตกระบี่ตรัง ที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนฟ้าคะนองนะครับ แล้วก็พอช่วงประมาณ 21 นาฬิกา โซนอีสานฝั่งตะวันออกนะครับรับฝนชุดใหญ่ต่อเนื่อง อุบลราชธานีนะพิบูลมังสาหารศรีเมืองใหม่ยางชุมน้อยเมืองศรีสะเกษกันทราลมพายุนะครับสำโรงเบญจลักษ์กันทลักษ์ เดชอุดมนะครับ แล้วก็คำเขื่อนแก้วยโสธรเมืองยโสธรทรายมูลป่าติ้ว อำนาจเจริญนะครับนิคมคำสร้อยดอนตาล โพนทองโพชัยเมืองกาฬสินธุ์นามนกุชินารายนะครับ ปลาบากน้อยเมืองสกลนครนาว่า วานอนนิวาสนะครับ แล้วก็ศรีสงครามตรงนี้จะเป็นนครพนมกับสกลนครนะครับมหาสารคามบางส่วนกุดรัง เมืองร้อยเอ็ดนี่นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นบำเหน็จนรงค์ชัยภูมิเมืองชัยภูมิวิเชียรบุรีเพชรบูรณ์หนองไผ่เมืองเพชรบูรณ์นะครับรอยต่อระหว่าง จังหวัดชัยภูมิกับจังหวัดเพชรบูรณ์นี่นะครับแล้วก็โคกสำโรงลพบุรีศรีประจันเมืองสุพรรณบุรีสองพี่น้องโซนนี้นะครับ ในช่วง ประมาณ 21 นาฬิกามีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับในช่วงดึกๆไปดูช่วงประมาณ 23 นาฬิกานะครับวันนี้อีสานรับฝนต่อเนื่องนะครับ ระวังในส่วนของพายุฝนฟ้าคะนอง ถ้าดูโมเดลตรงนี้อุดรธานีนะครับอุดรธานีบึงกาฬสกลนครนครพนม แล้วก็มุกดาหารนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นขอนแก่นกาฬสินธุ์มหาสารคามร้อยเอ็ด อำนาจเจริญยโสธร แล้วก็อุบลราชธานีนะครับศรีสะเกษเบญจลักษ์กันทลักษ์ไพรบึงภูสิงห์สังขะ ศรีขอรภูมิปรางกู่สนมบึงบูรศิลาอาดคำเขื่อนแก้วนะครับยางชุมน้อย โซนนี้นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นอำเภอพลอำเภอหนองสองห้องอำเภอปะทายบัวใหญ่เมืองชัยภูมิบ้านไผ่นี่นะครับตรงนี้ขอนแก่นกุดรัง ชัยภูมิบ้านปรางบำเหน็จนรงค์ด่านขุนทดโนนสูง นครราชสีมาสีคิ้วรำนาลายลพบุรีนะครับวิเชียรบุรีไผ่สาลี ตรงนี้จะเป็นเพชรบูรณ์นครสวรรค์โคราชชัยภูมิต่อเนื่องมาขอนแก่น แล้วก็มหาสารคามกาฬสินธุ์นะครับ ตรงนี้ช่วงประมาณ 23 นาฬิกานะครับไปดูช่วงเที่ยงคืน ก็ยังคงเป็นจุดนี้นะครับเที่ยงคืนยังคงเป็น โซนทางด้านอุดรธานีหนองคายบึงกาฬ แล้วก็ขอนแก่นกาฬสินธุ์มุกดาหารนครราชสีมาชัยภูมิสุรินทร์อุบลราชธานีศรีสะเกษนะครับ เดี๋ยวไปดูช่วงดึกๆนะครับช่วงดึกๆประมาณ2นาฬิกา นี่นะครับชุดนี้หนักนะครับสุรินทร์บุรีรัมย์นะครับสุรินทร์บุรีรัมย์เดี๋ยวดูตรงนี้นิดนึง อำเภออะไรบ้างนะครับอำเภอเมืองสุรินทร์อำเภอกาบเชิงอำเภอปราสาท พระพลาชัยกระสัง เมืองบุรีรัมย์นะครับแล้วก็สตึกชุมพลบุรี พยัคฆภูมิพิสัยพุทธไทยสงฆ์นะครับตรงนี้เป็นมหาสารคามละเป็นบุรีรัมย์คูเมืองบุรีรัมย์นะครับ แล้วก็ต่อมาประทาย แล้วก็วาปีปทุมนะครับวาปีปทุมมหาสารคามจตุรพัฒน์พิมานร้อยเอ็ดเมืองร้อยเอ็ดจังหาร โพชัยเสรภูมิ เมืองยโสธรทรายมูลนะครับโซนนี้ กาฬสินธุ์ขอนแก่นมหาสารคามนี่คือในช่วงรอบดึกเลยนะครับท่านผู้ชมช่วงตีสองนะครับ2นาฬิกา ภาพรวมค่ำคืนนี้รับพายุฝนฟ้าคะนองต่อเนื่องนะครับ พอช่วงดึกๆนะครับ4นาฬิกาตรงนี้จะ หนักแต่เช้าเลยนะครับตรงนี้จะเป็นทางด้าน โซ่พิสัยหนองคายนะครับหนองคายบึงกาฬสกลนครแล้วก็ ทางด้าน ฝั่งนี้นะครับวานรนิวาส ต่อเนื่องมายังพรเจริญศรีสงครามนะครับ ตรงนี้จะเป็นสกลนครแล้วก็ต่อมามุกดาหารนิคมคำสร้อยดอนตาลโพนทองโพชัยรอยต่อระหว่างกาฬสินธุ์กับ ร้อยเอ็ดนะครับกุฉินารายณ์นามน แล้วก็ร้อยเอ็ดวาปีปทุมเสรภูมิทรายมูลยโสธรป่าติ้วคำเขื่อนแก้วอำนาจเจริญ เมืองอุบลราชธานีสำโรงศรีสะเกษ เบญจรักษ์กันทรลักษ์นะครับ ไพรบึงภูสิงห์ ห้วยทับทันนะครับบึงบูรศิลาอาดนะครับ แล้วก็วาปีปทุม ตรงนี้โซนอีสานฝั่งนี้ฝนเยอะเลยนะครับในรอบนี้คูเมืองสตึกบุรีรัมย์นะพยัคฆภูมิพิสัยสนม เมืองบุรีรัมย์กระสังเมืองสุรินทร์ นางรองนะครับพระพลาชัยปราสาทสังขะภูสิงห์ ละหารทรายบ้านกรวดตาพญานะครับ นี่คือในช่วงรอบดึกของค่ำคืนนี้ ต้องเฝ้าระวังนะครับจนกระทั่งถึงเช้านะครับช่วง6นาฬิกา ก็ยังคงเป็นโซนอีสานฝั่งนี้นะครับ จังหวัดสุรินทร์ ศรีสะเกษนะครับสุรินทร์ศรีสะเกษ อุบลราชธานี อำนาจเจริญยโสธร ร้อยเอ็ดมุกดาหารและก็สกลนครนครพนมแล้วก็หนองคายบางส่วนนะครับ ยังคงต้องเฝ้าระวังแล้วก็จันทบุรีตราดนะครับตะวันออกฝนเริ่มมาเป็นข้อมูลอัปเดตในช่วงรอบค่ำคืนนี้ขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ